สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาวันนี้มาทำน้ำพริกกะปิกันนะ มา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  เมื่อกี้ไปเก็บผักมาแล้วนะคะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ละค่ะ นะคะ อืม นะคะ มีเอ่อกระเทียม แล้วก็กะปิย่าง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ พริกขี้หนูนะคะ มะนาว แล้วก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลานะ เดี๋ยวเรามาตำกัน แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามาตำกันนะ นะคะ นี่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 เครื่องทำน้ำพริกกะปินะ เอ่อ กระเทียมเราปลูกเองนะคะ กระเทียมเราปลูกเองนะ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการตำนะ มาค่ะเพื่อนๆ นี่ เราทำเอ่อตำนี่แล้วนะ พริกกับกระเทียมนะคะพริกกับกระเทียมเราตำแล้วนะ ช่วงเราตำเราไม่ได้ให้ดูนะ ตอนนี้เราก็ใส่ไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ กะปิ นะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลปี๊บกับกะปินะกะปิเราคั่วแล้วนะคะ อืม นะ เดี๋ยวเรา ขอไปตำข้างล่างก่อน นะ เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีส่วนผสมมีอะไรบ้างง่าย ๆนะคะ เอาละค่ะ เราทำเอ่อใส่กะปิ นะคะกะปิกับเอ่อน้ำตาลปี๊บแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราจะปรุงแล้ว หอมมาก หอมสุดๆนะคะ เราใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ เพราะกะปิเรามาจากเกาะกูดนะ ไม่เค็มกะปิไม่เค็มเลย อร่อยอร่อย นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลาแล้วนะคะ ใส่ผงนัวหน่อยค่ะ นิดนึง เป็นกระใส นะคะ อืม หอมหอม อือนี่ นี่ หิวข้าวแล้ว เราใส่มะนาว อันนี้เราบีบมะนาวแล้วนะ มะนาวเราบีบแล้วนะคะ นะ เราบีบแล้ว บีบมาแล้วเรียบร้อย ใส่เลย ใส่หมดเลย อือหือ ซาร่าขอชิมหน่อยนะคะ ชิมหน่อยนะคะ อืม ปลาหน่อย อืม มาดูกันน้ำพริกกะปินะ นี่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  เป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มี เอ่อ มะเขือพวงกับพริกโรยหน้าหน่อยนึงนะคะโรยหน้าหน่อยนึงแล้วก็คนนี่รสชาติเราได้แล้วนะ อืมแซ่บจริงๆนะดูสิคะ ดูนะคะอืม แซ่บไหม มาเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วไปกินกันนะคะ อือหือ มามาเพื่อนๆมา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 เดี๋ยวมากินกัน อ่าเพื่อนๆ กินข้าวกัน นี่น้ำพริกกะปินะ น้ำพริกกะปินะคะ นี่ นี่เราทำเสร็จแล้วนะ อืม อือหือ พริกกะปินะคะ อืม น่ากินไหม อือหือแซ่บๆเลยนี่ผักจากสวนนะคะ ผักจากสวนค่ะ นะคะ ผักจากสวนนะคะอืม นี่อันนี้โสคินีชุบไข่ โสคินีชุบไข่แล้วก็ปลาทูนะคะ แล้วก็ต้มจืด นะคะต้มจืดหัวไชเท้านะคะ เราจะกินข้าวกันเรากินแค่นี้นะ แค่นี้เราก็โอเคนะคะ นะดู น้ำพริกน่ากินไหม อืม แซ่บๆเลยนะคะ อือหือมาเดี๋ยวเรามาดูกันเรามากินกันมาเพื่อนๆกินกันแล้ว มาเพื่อนๆกินข้าวกันมาน้ำพริกปลาทูนะ อร่อยอร่อยนะคะ อ่ะกินข้าวกันมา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  นี่น้ำพริก น้ำพริกกะปินะอือหือแซ่บๆเลย อืมน้ำลายไหล อืม แซ่บๆเลยตำเสร็จเมื่อกี้นี้นะ อือหือ มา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  อือหือ นี่ ขอประเดิมด้วยมะระของเราเองนะคะมะระของเราเองนะคะ อืม อือหือ เข้ากันเข้ากันกับน้ำพริกกะปิ หืม น้ำพริกกะปิก็อร่อยมาก หืม หืม ถั่ว ห่วงเรานะ กินสด ไม่เอากินดิบเอ็มเอากินดิบ ไม่เอากินลวก อืม อืม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกด้านหนึ่งนะ ดูกันนะคะอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งนะ เรามาดูกัน มา นี่เพื่อนๆหืม หืม ตัว หืม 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 นี่ผักในสวนหมดเลยนะ ผักของเราเองหมดทุกอย่าง นี่ โสคินีทอดกับไข่ อืม เก็บมาใหม่ๆเลยนะ อ่อนๆ อ่อนมาก นี่ กับน้ำพริกกะปิ อืม ใส่ไปเลยค่ะ เห็นไหม นี่ เห็นไหม อืม ดูสิ ดูสิ จะกินให้ดูนะคำเนี้ย อืม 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 ตามกับมะระ อืม อืม กระถิน กระถินของเราเองนะ เก็บได้เท่านี้ เพิ่งปลูก ปลูกได้สี่ห้าเดือนเอง เนี่ย กระถิน นะ เรามากินกัน น้ำพริกกะปิอร่อยมาก โอ้น้ำพริกกะปิ เลิศรสจริงๆนะ กินกับผักของเราเอง มา เพื่อนๆกินกัน อืม อืม แตงกวา เจาะกินแต่น้ำพริกจริงๆเลยนะ แซ่บ แซ่บที่สุด แรงวัน ได้กลิ่นหอมอร่อยสิ อืม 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 อร่อยสุดๆแซ่บมาก ปลาทูนะคะปลาทู เฮ้ย อืม แซ่บ แซ่บ นี่กวางตุ้งที่ในห้องเอ่อในบ้านต้นไม้เมื่อกี้เนี้ยที่บอกก็จะดึงทิ้งอะค่ะ เก็บมามาลวก มาลวกกับ น้ำร้อน กินได้กินได้ของเรา เป็น เอ่อ ไม่มีสารพิษนะคะใช้น้ำลด อืม มา อืม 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 แต่ อันนี้เข้าตา น้ำ เหงื่อ แซ่บจริงๆแซ่บจริงๆมา อันนี้ก็คือ ถั่วถั่วทอดนะคะ ถั่วทอดกับไข่ จากสวนเราเองนะ น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก อืม ยอด อืม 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 แซ่บจริงๆ ต้มจืด หัวไชเท้า อืม อ๋อ ขอโทษนะคะ แซ่บมาก จนน้ำจมูก น้ำจมูกจะไหล อืม ต้องน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิ อืม คุณแมลงวัน เดี๋ยวเถอะ รบกวนจังเลย วันๆไม่มีใครทะเลาะด้วยค่ะ ทะเลาะกับแมลงวัน แน่ ทะลึ่งจัง กินได้ไงของคน <laughs> อุ้ย ลม <laughs> ปลาทู ล้ำเหลือ อืม อืมแซ่บ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ น้ำพริกกะปิ นะ แซ่บไหม นี่ นี่ ชวดชวด นี่ นะคะ อืม แซ่บมาก แซ่บหลายๆ ผักเราเองนะ ผักเราเองนะ ทุกอย่างเลย เราปลูกไว้เอง เรากินเอง ไว้ ขอโทษค่ะ ลืมตัว <laughs> ใช้นิสัยตัวเองไปนิดนึง ขอโทษนะคะ อืม เฮ้ย อืม อร่อยน้ำพริก กินแต่น้ำพริกจริงๆกับผัก นี่เป็น มื้อเช้านะตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย อยากกินน้ำพริกกะปิตั้งแต่เมื่อวาน นะคะ ถั่ว อืมถั่วหวานจริงถั่วพุ่มนะคะ หวาน อืม ชะอมจ้ะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีค่ะกระถินค่ะพูดผิดเดี๋ยวปีหน้าจะหาชะอมมาปลูกที่นี่นะลองดูแต่ประเทศอื่น มีดู YouTube นะคะ มีดู YouTube ของที่สเปนเขาชื่อน้องโรสนะคะ เออลูกสาวน่ารักมากแล้วก็ เขาปลูกชะอมเขาปลูก ผักอะไรไทยเยอะแยะเลยซึ่งเขาก็หนาวเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องลองละ เห็นเขาปลูกนะคะเราก็เลยอยากลองมั่ง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่ที่นี่ ก็ทำใจหน่อยนึงคือหน้าร้อนเนี่ยก็ร้อน ร้อนไม่กี่เดือนนะคะเดือนเดือนสองเดือนเต็มที่แล้วก็มาอีกทีก็ หนาว ฝน เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะพาไปเก็บเห็ดกันนะ ไปกินเห็ดนางลม นะคะ เก็บเห็ดนางลมกัน มันจะเหมือนเห็ดเห็ดนางฟ้าบ้านเราอะค่ะแต่ว่า มันเป็นเห็ดนางรม ที่นี่นะคะเขาเรียกเห็ดนางรมกัน ในห้างขายแพงนะคะ ห้าร้อย คือครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเขาขายเออสาม ประมาณร้อยยี่สิบบาทค่ะครึ่งกิโลนะคะคิดเป็นเงินไทยประมาณร้อยยี่สิบบาท ใช่ใช่ อืม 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 อืมกรอบสุดๆ แตงกวา แตงกวาของเราเอง กรอบสุดๆนี่ก็ของเราเองนะ เราปลูกเองอืมภูมิใจภูมิใจ ใครไม่ภูมิใจเราภูมิใจมาก อยู่เมืองนอกนะ การที่จะได้มาทำแบบนี้มัน มีโอกาสน้อยเพราะว่า เอ่อผักของประเทศไทยแล้วก็ผักของ ที่เนี่ย อากาศมันจะไม่เหมือนกัน นะคะ ตอนกลางวันร้อนร้อนแต่กลางคืนหนาวหนาว นะคะ ที่ผักเนี่ยก็ได้ผลมั่งไม่ได้มั่ง ก็ได้เป็นบางปี บางปีก็ไม่ได้ ปีนี้นะ ปีนี้ซาร่าได้พริกนะ ชัวร์เลยว่าได้พริกแน่นอนนะคะ ปีที่แล้ว ปลูกพริก สี่สิบสอง ต้น ได้เม็ดพริก สิบเก้า เม็ด นะคะ ปลูกปลูกตั้งแต่เดือนเดือนห้าจนถึงเดือนสิบ สิบเอ็ด เจ็ดเดือนได้พริก สิบเก้า เม็ดรดน้ำทุกวันนะคะ เนี่ย มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะคะอากาศอย่างบ้านเราก็ขึ้นเต็มเลย ที่บ้านอะ ปลูกเอ่อปลูกให้น้องสะใภ้ ขึ้นเต็มต้นแล้วกินกันไม่ทันพริกต้นเดียวนะ นี่สี่สิบสองต้น แล้วก็ได้แค่พริกสิบเก้าเม็ดแล้วไม่ได้ทุกต้นด้วยคิดดูกันสี่สิบสองต้นได้สิบเก้าเม็ดน่ะแล้วเม็ดอ่อนด้วยนะคะ เม็ดอ่อนไม่ได้เม็ดไม่ได้เม็ดแบบแก่สีแดงเลยไม่ใช่นะคะ เม็ดอ่อนๆเลยค่ะ เจ็บใจมากกินแบบทั้งก้านเลย <laughs> นะคะอืม อืม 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 กินแต่ผัก กับน้ำพริก ปลาทงปลาทูไม่กินเลยเหรอ ต้มจืดอีก อืม อืมอร่อย โอ้ยอิ่มละ เดี๋ยววันหลัง จะทำอาหารฝรั่งนะคะ อาหารที่สามีกิน สามีไม่กินอาหารไทยนะ กินไม่เป็น เขาไม่ฝึกเขาไม่ไม่ไม่ยอมไม่ยอมกินนะคะ แล้วก็เขากินแต่อาหารฝรั่ง ซาร่าอยู่ที่นี่มาประมาณยี่สิบปี ก็ ทำแต่อาหารฝรั่งให้เขากิน เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำอาหารฝรั่งนะ ซาร่าทำอร่อยนะ สูตร สูตรจริงๆเลย สูตรคนเยอรมันจริงๆเลย ไม่มีแบบ ไม่มีดัดแปลงเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมีคุณแม่อยู่ คุณแม่สามี ดูเขาทำค่ะ ดูเขาทำ เขาไม่ได้สอนนะ ดูเขาทำ แต่นี้เรา เราเอ่อมีหัวทางนี้อยู่แล้วพ่อพ่อแม่ เออ พ่อแม่ แม่ค้าขายนะคะ แม่ขายข้าวแกง นะคะ อยู่ที่สะพานควาย โอ้ย คนกินเยอะมากนะคะ บ้านเก่าอยู่สะพานควายอะ อืม มา อืม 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 ข้าวหมดเลย อิ่ม อิ่มไม่ดีเลย นะ ฝากน้ำพริกกะปิด้วย นะคะ รสชาติเหมือนแม่อุบลทำเลยนะคะ สูตรเดียวกัน ทำง่ายๆ เพียงแต่เราปรุงให้มันเข้าส่วนเข้าสัตว์ แล้วกะปิ กะปิซื้อมาจากเกาะกูดนะคะ เวลาไปเที่ยวที ไปเที่ยวเมืองไทยที ก็ซื้อกะปิจากเกาะกูดมา เอามาที่นี่ แล้วก็ มาแบ่งคนอื่นมั่ง ให้น้องมั่งอะไรมั่งนะคะ อือฮึก็ แต่กะปิเกาะกูดนี่ยอมรับว่าอร่อยนะ ลองไปลองไปเที่ยวดูแล้วไปหาซื้อนะที่อ่าวสลัดนะ อ่าวน้ำลึกอะนะคะ แล้วไม่แพงด้วย กระปุกหนึ่ง กระปุกใหญ่ขนาดเนี้ย แปดสิบบาท ถูกมาก แล้วกะปิไม่เค็มหอม หอมมากด้วย กินกะปิที่ไหนไม่ไม่ติดใจเท่ากับที่ซื้อที่กะปิเกาะกูด อร่อยทำเองกะปิเคยนะคะ อือฮึ ก็ซาร่าขอฝากเท่านี้อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เพื่อนๆทุกคน มารับชมซาร่านะ ฝากช่องด้วยนะคะซาร่าเยอรมันค่ะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย